นะครับแต่ด้วยความใส่ใจของเจ้าของต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับรถผู้ใหญ่ให้มารถผู้ใหญ่ทางบุรีรัมย์ให้มารถคันนี้เคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้ว ฝนตกน้ำฝนไม่จับนะครับเช็ดออกไม่มีรอย จุดขายอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดสำคัญของ Ranger Raptor เลยก็คือ คันนี้เป็นยางชุดที่2นะครับเป็นยางชุดที่2ถ้าเปลี่ยนในศูนย์เนี่ยนะครับเฮียบอกผมว่าเปลี่ยนในศูนย์เนี่ยประมาณ 17,000 18,000 แล้วก็เพิ่มเติมอันนี้ติดเพิ่ม นะครับติดเพิ่มใช้งาน ได้สะดวกสบายฝนตกเก็บของไม่เปียกนะครับเป็น Roller Shutter ปกติก็จะมีในแค่ตัว Wildtrak ตัวท็อป แต่นี้เจ๊ติดเพิ่มมาประมาณสัก 30,000 กว่าบาท นะครับผู้ใหญ่ท่านให้มานะครับแล้วแต่ว่าใครชอบอยากจะเล่นหาตัวไหนนะตอนนี้ผมมีทั้งตัวใหม่ ตัวเก่า นะครับใครชื่นชอบ Raptor มาที่มงคลคาได้รถมือ2ที่ประหยัดไปกว่าครึ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะวันนี้ผมอยู่กับเจ้าไดโนเสาร์เทาแลมโบ ที่ หลายท่านเห็นวันแรกแล้ววันแรกที่เข้ามาเลยผมไลฟ์สดไปโชว์กันไปแต่ว่าไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับความสวยความเท่อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่วันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับขออนุญาตรีวิวเป็นคลิปสั้นๆนำเสนอให้กับ FC ที่ยังชื่นชอบต้องการที่จะเล่นหาเจ้าไดโนเสาร์ในเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล bi-turbo นะครับเพราะว่าตอนนี้ผ่านมา ประมาณ 4 ปีนะครับนี่รถออกมาปี 62ครับ4 ปีจะเข้า 5 ปีเป็น Raptor ตัวแรกๆเลยนะครับที่ออกมาตีตลาดตอนนั้นก็ถือว่าราคาก็ยังสูงอยู่นะตอนเป็นป้ายแดงก็ตีว่าสัก1,700,000 ตีสัก1,700,000ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 4-5 ปี ราคาเหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็เลยต้องเอามานำเสนอให้กับ FC เป็นทางเลือกนะครับสำหรับกระบะพันแกร่งนะดุดันไม่เกรงใจใคร ในสนนราคาที่ผมบอกไปไลฟ์สดละแต่ว่าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับรถใหม่1.7 ล้านตอนนี้เทาแลมโบคันนี้สภาพดีสวยจัดมือเดียวเช็คศูนย์ตลอด 899,000 บาทนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันด้วย 899,000 บาทนะครับราคาหายไปเกือบครึ่งนะครับกับ สเปคหลายคนที่ยังชื่นชอบนะครับเพราะว่าด้วยความที่ คาบเกี่ยวกันนะครับคาบเกี่ยวกันก็คือ ตัวที่ออกมา เราจะไม่พูดถึงตัวดีเซล V6 นะตัวที่ออกมาจากตัวนี้ต่อจากตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน 3,000 V6 นะครับเป็นเครื่องใหญ่เครื่องแรงตัวแรง397แรงม้าแต่ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องด้วยกลายเป็นว่า เป็นตัวที่ต้องการความประหยัดนะครับต้องการความประหยัด ในเรื่องของน้ำมัน นะครับอัตราบริโภคที่แตกต่างกับรุ่นพี่รุ่นน้องเขารุ่นน้องสิอันนี้รุ่นพี่รุ่นน้องเขาที่เป็น 3.0 V6 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,996 ซีซี 213 ม้านะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับก็เป็นชุดเกียร์มาจากพี่ใหญ่เขานะครับมาจากพี่ใหญ่เขาในตัว F150 ที่อเมริกาเขาใช้ก็จะเป็นบล็อก รหัสเกียร์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆนะครับคันนี้รถเพิ่งวิ่งไปแค่100,000 กิโล ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากรถ 4-5 ปีถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับแต่ด้วยความใส่ใจของเจ้าของเดิมนี่ต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับรถผู้ใหญ่ให้มารถผู้ใหญ่ทางบุรีรัมย์ให้มารถคันนี้เคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้ว ฝนตกน้ำฝนไม่จับนะครับเช็ดออกไม่มีรอยนะครับรถคันนี้เคลือบแก้วมาให้แล้วก็เป็นสีที่พิมพ์นิยม นะครับในราคาที่แบบ จับต้องได้นะครับน่าจะถูกสุดๆเลยก็ว่าได้แล้วก็ที่สำคัญจุดขายอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดสำคัญของ Ranger Raptor เลยก็คือ คันนี้เป็นยางชุดที่2นะครับเป็นยางชุดที่2ยางดีดอกเต็มชุดที่2นะหลายคนตกใจผมพูดถึงเรื่องยางทำไมเพราะว่าแพง นะครับเพราะยาง BF Goodrich เนี่ยแพงมาก นะครับถ้าเปลี่ยนในศูนย์เนี่ยนะครับเฮียบอกผมว่าเปลี่ยนในศูนย์เนี่ยประมาณ 17,000 18,000 นะครับแต่ถ้าสั่งเองโอเคอาจจะถูกกว่านี้แต่ว่าถ้าสั่งในศูนย์เนี่ยเปลี่ยนมาจากศูนย์เนี่ยนะครับเซตหนึ่งเนี่ยนะครับเงินหมดไปเท่าไหร่อ่ะ30,000 60,000 7-8 หมื่นนะครับประมาณนี้แต่ครั้งนี้เปลี่ยนมาให้แล้ว นะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเป็นยางเซตที่2จุดขายจุดต่อมานะครับ เมื่อที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ คันนี้ถือว่าใช้น้อยนะครับใช้น้อยไม่แสนกิโลพอดี เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับคันนี้ออกที่ศูนย์ฟอร์ดบุรีรัมย์นะครับศูนย์ฟอร์ดบุรีรัมย์ คือด้วยความที่ Ranger Raptor เนี่ย โดยธรรมชาติเขาคือกระบะสายพันธุ์ออฟโรดแต่พอเปิดดูภายในเนี่ยเบาะที่เป็นแบบทรง bucket เนี่ย เหมือนรถหรูเหมือนรถ luxury เลย นะครับ เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้าที่เป็นเบาะเหมือน Alcantara ของรถ Alphard Vellfire เลยนะครับเหมือนกันนะครับเกียร์อัตโนมัติ10 speed และก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์ นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าโหมดการขับขี่มีให้ครบหมดนะครับจะขับแบบไหนยังไงลุยได้หมดเกิดมาเป็น รถออฟโรดอย่างแท้จริงเพราะว่า รุ่นนี้เลยที่ออกมาตัวแรก ที่ไปเข้าแข่งขันในเอเชียครอสคันทรีปี 2561-62 ที่แข่งที่ชายแดนพม่าก็รุ่นนี้ นะครับจำเรื่องราวได้ดีเพราะว่า ตอนนั้นเจ้านายผมเนี่ยบอสผมเนี่ยเฮียมงคลเนี่ยก็ไปร่วมแข่งด้วยเอารีโวไปก็ไปเจอแรปเตอร์เดิมๆนี่แหละนะครับวิ่งแข่งในสนาม นะ ขับดีขับสนุกนะครับด้วยพละกำลังมหาศาลแรงบิดมหาศาล นะครับพร้อม paddle shift เนี่ย change เกียร์โหมดการขับขี่นะจะเอาแจ่มขนาดไหนก็ว่ากันไปแต่วันนี้ผมได้แรปเตอร์สวยๆ แจ่มๆเดิมๆนะครับเนี่ยเคลือบแก้วมาให้เงามากนะครับคันนี้ นะครับ ไม่ต้องอย่าเอาไปขัดสีนะ <laughs> เคลือบมาแล้วหลายตังค์นะน่าจะหลายหมื่นบาทนะเจ๊บอกผมนะครับเพราะว่าเข้าศูนย์เนี่ยเขาจะเสนอแพ็กเกจเนี่ยเปลี่ยนยางมาให้ใหม่หมดแล้วก็เป็นถือว่าเป็นต้นแบบในกระบะบ้านเราเลยที่กล้านะครับที่กล้าเอา ช่วงล่าง นะครับเป็น coil spring 4ล้อ เป็น coil spring 4ล้อแล้วใช้โช้คของฟ็อกด้วย ปกติ4ประตูบ้านเราส่วนใหญ่เป็น แหนบ นะครับเป็นแหนบหลัง อันนี้เป็นคอยสปริง4ล้อโช้คฟ็อก นะครับชุดหนึ่งก็ซื้อรถเก๋งดีๆได้คันหนึ่งอะนะครับ <laughs> ชุดหนึ่งก็ซื้อรถเก๋งดีๆได้คันหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเติม นะครับ อันนี้ติดเพิ่ม นะครับติดเพิ่มใช้งาน ได้สะดวกสบายฝนตกเก็บของไม่เปียกนะครับเป็น roller shifter ปกติก็จะมีในแค่ตัว Wildtrak ตัวท็อป แต่นี้เจ๊ติดเพิ่มมาประมาณสัก 30,000 กว่าบาท นะครับผู้ใหญ่ท่านให้มานะครับแล้วแต่ว่าใครชอบอยากจะเล่นหาตัวไหนนะตอนนี้ผมมีทั้งตัวใหม่ ตัวเก่า นะครับใครชื่นชอบแรปเตอร์มาที่มงคลคาได้รถมือ2ที่ประหยัดไปกว่าครึ่งนะครับซึ่งคันนี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับเจ้าไดโนเสาร์เทาแลมโบ 2.0 bi-turbo ปี 2562 กับรถได้สีได้ปีได้สภาพได้ราคาและก็ซื้อขายได้ทุกเงื่อนไขไม่มีข้อจำกัด นะกับราคาเร้าใจ 899,000 บาทนะครับรถบ้านรถบุคคลมือเดียวเล่มพร้อมกุญแจสำรองครบมีรถมา turn มาแลกก็ยินดีจะจัดเต็มจะฟรีดาวจะ ดาวมากดาวน้อย คันนี้ไม่มีข้อจำกัดนะครับไม่มีข้อจำกัด นะครับทุกเงื่อนไขออกแบบได้ตามที่ลูกค้าต้องการสนใจยกหูหาส.ศักดาที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 กับแรปเตอร์ไดโนเสาร์เทาแลมโบมีแค่คันเดียวช้าไม่ทันสวัสดีครับ